สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับสูตรหวยรัฐบาลในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันกับสูตรหลักสิบล่างนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แบ่งปันสูตรไปเพียงหนึ่งสูตรนะคะ สูตรแรกค่ะ และงวดที่แล้วก็ถูกติดเป็นสี่รอบติดกันแล้วนะคะ จากสถิติทั้งหมด สิบเจ็ด รอบผิดไปแล้วเพียง สี่ รอบเท่านั้นค่ะ และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อค่ะว่างวดนี้สูตรจะยังคงเดินต่อเนื่องไหมนะคะ แอดมินจะยังไม่เปลี่ยนสูตรให้นะคะ เพราะว่าผิดเมื่อไหร่แล้วถึงจะเปลี่ยนนะคะ เราจะได้มีสูตรที่เก็บไว้ใช้ได้นานๆค่ะ เดี๋ยวเราไปคำนวณพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินมีเทคนิคดีๆความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ กับคำถามที่ว่า อยากรู้จังเลย คนที่เขาเล่นหวย เขาหาสูตรเลขกันยังไง วันนี้แอดมินมีจะบอกค่ะ ไปดูกันนะคะตัวช่วยสำหรับการคิดสูตรเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเลขเด่นเลขปักนะคะ เลขวิน หรือสูตรเลขเด่นตัวเดียว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาหากันยังไง จริงๆแล้วมันหาได้หลากหลายวิธีค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วย แต่สำหรับโปรแกรมคำนวณสูตรหวยตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับเป็นเครื่องมือให้กับนักคิดแล้วก็นักคำนวณทั้งหลายนะคะ เป็นเครื่องมือช่วยในการคิดสูตรหวยนั่นเองค่ะ คำนวณได้ทุกหวยทุกหุ้นแล้วก็ยี่กีในทุกๆเว็บเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวคิดสูตรอีกแล้วค่ะ ได้สูตรมาก็ต้องมานั่งคิดสูตรนะคะ ว่าสูตรคิดได้เลขอะไร คิดได้เลขอะไร แล้วก็ต้องมาตรวจสอบใช่ไหมคะ ไม่ต้องมาปวดหัวหาสูตรใหม่อีกแล้วค่ะ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ มันไม่เข้า มันไม่เดิน เราจะต้องไปนั่งคำนวณใหม่ คิดสูตรใหม่ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องปวดหัวอีกแล้วค่ะ ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องการต้องมาตรวจสอบสูตรอีกค่ะ เมื่อสูตรมันได้ตัวนี้ ตรวจแล้วมันถูกไหม ย้อนหลังลงไป หกถึงแปด รอบมันถูกไหม เพราะก่อนที่จะใช้เลขเอาไปใช้ในการเล่น เราจะต้องมีการคำนวณย้อนหลังดูว่าสูตรไหนใช้ได้ แล้วค่อยเลือกสูตรนั้นไปใช้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เลิกปวดหัวกันได้เลยค่ะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆมีโปรแกรมช่วยในการคิดสูตรเลขนั่นเองค่ะ ไม่ต้องปวดหัวคิดเอง ไม่ต้องปวดหัวหาสูตรใหม่ๆ แล้วก็ไม่ต้องมาตรวจสอบผลย้อนหลังเลย ไม่ต้องทำเองอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่า เรามีตัวช่วยนั่นเองค่ะ โปรแกรมคำนวณหวย Power rich นะคะ โปรแกรมจะทำหน้าที่แทนเราทั้งหมดค่ะ เราไม่ต้องมาทำเองอีกต่อไปนะคะ เรามีหน้าที่แค่ใช้นิ้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนเพื่อที่จะหาสูตรนะคะว่าสูตรเลขตัวไหนเดินดี สูตรเลขตัวไหนน่านำไปใช้งาน โดยโปรแกรมจะคำนวณสูตรให้เราทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ สูตรทีเดียวกันเลยค่ะ พร้อมทั้งตรวจสอบให้เราด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โปรแกรมจะคิดสูตรให้ทั้งสูตรเลขเด่นเลขปักเลขวินนะคะ มาดูเลขเด่นสองตัวค่ะ นี่นะคะ คือโปรแกรมจะคำนวณให้เราแล้วนะคะ ว่าเลขเด่นสองตัวในแต่ละรอบได้เลขอะไรค่ะ เราดูแล้วเราไม่ต้องมานั่งคิดเองใช่ไหมคะ ถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเลขสองตัวนี้หามาได้ยังไง ในโปรแกรมมีบอกค่ะ เราสามารถเปิดดูได้ค่ะว่าสูตรนี้ใช้วิธีการคิดเลขแบบไหนค่ะ เห็นไหมคะ ได้สูตรด้วยนะคะ ได้วิธีการคิดด้วย แต่ไม่ต้องคิดเองค่ะ มาดูเลขวินแปดตัวกันค่ะ และนี่ก็คือโปรแกรมคิดเลขให้แล้วแปดตัวนั่นเองค่ะ เลขได้มาจากไหน สูตรจะบอกค่ะว่าเลขชุดนี้ได้มาจากวิธีการคำนวณแบบไหนค่ะ นอกนั้นนะคะก็จะมีเลขปักหลักสิบบนค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างเลขปักหลักสิบบนนะคะ โปรแกรมก็คิดให้เราแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ไม่ต้องมานั่งคิดเองค่ะ ส่วนสูตรถ้าอยากรู้เปิดสูตรดูค่ะว่าสูตรนี้วิธีการคิดคิดอย่างไรค่ะ ต่อไปค่ะ โปรแกรมนอกจากจะคิดสูตรให้แล้วยังตรวจสอบให้อีกนะคะว่าถูกหรือผิดค่ะ อย่างเมื่อกี้นี้นะคะ มีเลขมาให้แล้วใช่ไหมคะ โปรแกรมตรวจให้พร้อมค่ะ ถูกไหม หรือไม่ถูก ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าสูตรนี้ถูกเยอะชอบอยากเล่นเอา ถ้าสูตรนี้ผิดโอ้เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ก็เปลี่ยนสูตรใหม่ ซึ่งมีสูตรให้เลือกเยอะแยะมากมาย หลากหลายสูตรนะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหาสูตรได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือโปรแกรมจะย้อนทางเดินเลขให้นั่นก็คือโปรแกรมจะดึงผลรางวัลมาให้ย้อนหลังประมาณ สิบห้ารอบนะคะ หรือมากกว่าหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะทำไมถึงต้องดึงผลย้อนหลังมาให้ดู การที่เรามีสูตรเลขใดๆหนึ่งสูตรแล้ว ก่อนที่จะนำเลขนั้นไปใช้ เพื่อนๆจะได้ยินเสมอว่าควรตรวจสอบสูตรก่อนนำไปใช้งานทุกครั้งใช่ไหมคะ และที่นี่ก็เช่นกันค่ะ โปรแกรมคำนวณให้แล้วตรวจผลรางวัลให้พร้อมเลย แล้วก็ย้อนหลังมาให้เราดู ให้เราดูเพื่อพิจารณาว่าอันนี้นะคะตัวอย่างอ้าถูกนะคะ แล้วก็ผิด แล้วก็ถูก แสดงว่าสูตรนี้ถูกเป็นระยะ แล้วก็ผิดเป็นระยะนะคะ เราจะสามารถใช้ในการวิเคราะห์ค่ะว่าเราจะเลือกสูตรไหนไปใช้ หากสูตรไหนที่เดินยาวนานมากๆ แสดงว่าเดี๋ยวสูตรก็ผิดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนไปเลือกสูตรที่อ้อสูตรนี้ถูกผิดเป็นระยะ แสดงว่าช่วงนี้กำลังจะมา เดี๋ยวเราเอาสูตรนี้ไปเล่นนะคะ ไม่ยากค่ะ เมื่อเราคิดเลขไม่เป็น เราอยากรู้ว่าเขาหาสูตรกันยังไง เราเปิดสูตรดูได้เลยค่ะ ในโปรแกรมจะบอกเราว่าวิธีการคำนวณ เลขเหล่านี้มาได้อย่างไรนะคะ นอกจากจะได้โปรแกรมดีๆในการช่วยคิดช่วยคำนวณแล้ว ยังได้สูตรเลขอีกตั้ง สองร้อยห้าสิบ สูตรเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เท่าที่ฟังมาชอบหรือเปล่าคะ ทำให้เรื่องหวย ทำให้เรื่องการหาเลขเด่น เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเรานะคะ ด้วยโปรแกรมคำนวณสูตรหวย Power Rich นั่นเองค่ะ มีทั้งเลขเด่นตัวเดียว เลขเด่นสองตัว เลขวินนะคะ เลขปักหลักค่ะ ชอบตัวไหนเลือกไปใช้งานกันได้เลยนะคะ สนใจดูได้เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะคะ ที่ ไลน์ แอดนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูตัวอย่างวิธีการใช้งานโปรแกรมค่ะ ชอบก็สามารถที่จะนำมาเป็นเครื่องมือสำหรับเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือมาจดสูตรกันก่อนค่ะ กับหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบล่างมีวิธีการ คิดการคำนวณก็คือใช้หลักสิบล่างค่ะ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง และไปบวกด้วยหลักร้อยของรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เอาไปบวกกับหลักสิบของเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง และเอาไปบวกกับหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนั่นเองค่ะ ได้เท่าไหร่แล้วบวกได้หนึ่งบวกได้สามแล้วก็บวกได้สองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ กับการคำนวณสูตรหวยหลักสิบล่างนั่นเองค่ะ และที่ตั้งไว้ที่เห็นตรงนี้นะคะสำหรับการใช้ในเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะใช้เลขหลักใดในการคำนวณนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแอดมินพาเพื่อนๆดูย้อนหลังสักสามรอบนะคะ แต่จะพาคำนวณเพียงแค่สองรอบเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือเลขเด่นที่เราคำนวณได้นะคะ หลักสิบล่างค่ะ จะได้เลขมาสามตัวนะคะ ซึ่งในสามตัวนี้จะมาเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ และผลรางวัลนะคะ หลักสิบล่างออกแปดสองนั่นเองค่ะแปดสอง หลักสิบล่างก็คือเลขแปด เรามีเลขแปดไหมคะ เรามีเลขแปดค่ะ ก็คือเราถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เมื่อเรามีผลรางวัลนะคะ รอบล่าสุด ได้รอบล่าสุดมาแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องวางหลักดังดังนี้นะคะ ต้องวางแบบนี้นะคะ อันนี้เน้นย้ำเลยค่ะ หกตัวรางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ เมื่อเรียงลำดับตามนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใช้สัญลักษณ์ค่ะว่า สูตรเมื่อกี้นี้ใช้เลขอะไรบวกกันบ้าง เพื่อนๆก็ใช้สัญลักษณ์ชี้ไว้เลยค่ะว่าจะเอาหลักนี้ หลักนี้ หลักนี้นะคะ บวกกัน เมื่อบวกได้แล้วนะคะ ก็จะมาบวกตามสูตรอีกว่าบวกหนึ่งบวกสามบวกสองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เอาเลขแปดบวกสองบวกเจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่มาบวกด้วยหนึ่งค่ะ ได้ปุ๊บนะคะ เลขที่คำนวณได้คือเลขสามนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้เลขสามมาหนึ่งตัวแล้วนะคะ เอาสามไปบวกกับสามค่ะ จะได้เท่ากับหกค่ะ เอาหกไปบวกกับสองค่ะ จะได้เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราได้สามได้หกได้แปดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเลขเด่นหลักสิบล่างสำหรับที่จะใช้ในรอบถัดไปค่ะ และผลรางวัลที่ออกก็คือแทนแทนแทนแปดสามนั่นเองค่ะ เราก็มีแปดนะคะ เลขที่เราคำนวณได้ก็มีแปดค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ ผลรางวัลออกเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงก่อนคะ อันดับแรกเลยคือเรียงลำดับค่ะ หกตัวรางวัลที่หนึ่งค่ะ เลขท้ายสองตัวล่างค่ะ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ เมื่อเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ชี้จุดเลยค่ะว่าจะใช้หลักใดในการบวกเลขนะคะ เริ่มต้นบวกนะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆทำค่ะ แปดค่ะ บวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็ได้สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบค่ะ และยี่สิบมาบวกกับสองได้ยี่สิบสองนั่นเองค่ะ เอายี่สิบสองมาบวกด้วยเลขหนึ่งค่ะ จะได้เท่ากับยี่สิบสามใช่ไหมคะ เราก็จะวางตัวแรกเป็นตัวสามค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อได้เลขสามเสร็จแล้วเอาสามไปบวกสามได้หกค่ะ เอาหกไปบวกกับสองค่ะ ได้แปดค่ะ ฉะนั้นเราจะได้เลขเด่นสาม หก แปดอีกแล้วนะคะ และผลรางวัลที่ออกก็คือแทนแทนแทนสาม หกนั่นเองค่ะ หลักสิบล่างมีเลขสามนะคะ เราก็มีเลขสามด้วยเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าจากที่ผ่านมาสูตรนี้เดินดีมาก ฉะนั้นสูตรทุกสูตรมีถูกแล้วก็มีผิด ในวันนี้เราจะคำนวณได้เลขอะไร เราจะนำไปใช้งานกันอย่างระมัดระวังนะคะ เพื่อนๆได้เลขที่ออกล่าสุดแล้ว เรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วเริ่มบวกกันเลยค่ะ สามบวกหกได้เก้าค่ะ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ค่ะ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสามค่ะ เอายี่สิบสามมาบวกกับเก้าก็ได้สามสิบสองนั่นเองค่ะ และสามสิบสองบวกหนึ่งได้สามสิบสามค่ะ สามสิบสามตัวสุดท้ายก็คือเลขสามนะคะ เพื่อนๆเอาเลขสามมาตั้งไว้ค่ะ สามมาบวกกับสามได้หกค่ะ เอาหกไปบวกกับสองก็ได้แปดค่ะ ฉะนั้นเลขที่เราคำนวณได้ในงวดนี้นะคะ หลักสิบล่างก็คือเลขสามเลขหกแล้วก็เลขแปดนั่นเองค่ะ ทีนี้เพื่อนๆต้องนำเลขไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ เลขถูกหลายงวดแล้ว งวดนี้อาจจะไม่มาได้ ฉะนั้นนี่คือหลักในวิธีการคิดวิเคราะห์แล้วก็แนวทางนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะโชคดีสำหรับงวดนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเทคนิคดีๆ ความรู้เจ๋งๆ เกี่ยวกับการเล่นยี่กี วันนี้นะคะ สโลแกนเดียวที่จะให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือ ยิงให้ตรงเป้า ได้กำไรแล้วหยุด ฉะนั้นเราอยากเป็นผู้ชนะ ได้แล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะ แอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุน แนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลข แนะนำเลยนะคะ อย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆนำเงินทีละร้อยสองร้อยเอามาเติม เพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้ หวังว่ามันจะถูก เราเราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนี่ยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆ มันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะ ฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะ ดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะ เราจะทำยังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะคะ เพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย นะคะ แล้วก็ถ้ามีงบสัก สองพัน ก็ตั้งเป้าไว้ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ค่ะ และถ้าเรามี เงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย สามพันถึงห้าพัน นะคะ เราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ได้ค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะ และถ้าเพื่อนๆมีแค่ร้อย สองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ เติมทีละร้อย เติมทีละสองร้อย เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะ ตั้งเป้า ยี่สิบบาท สามสิบบาท อย่างเงี้ยเหรอคะ ถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะ เอาละค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างกันง่ายๆ ดังนี้นะคะ ถ้าวันละ สามร้อย เดือนละ เก้าพัน ถ้าวันละ ห้าร้อย เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน และถ้าวันละ หนึ่งพัน เดือนละ สามหมื่น นั่นเองค่ะ ฉะนั้น เลขตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นตัวอย่างนะคะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะ ซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก หก ตัวนั่นเองค่ะ ทำไมต้องเป็น หก ตัวไม่เป็น ห้า ตัว ห้า ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ ห้า ตัวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ อัตราในการถูกนะคะ ส่วน หก ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะ และถ้า หก ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ หกสิบ นะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ สามสิบ นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ หกสิบ ได้ สามสิบ ถูกไหมคะ แอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุน ฉะนั้นขั้นต่ำก็คือตัวละ ห้า นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ทุนอยู่ที่ สามร้อย นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หรือถ้าเราใช้ทุนที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็นทุน หกร้อย ได้มาที่ สามร้อย นะคะ เราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะ ซึ่งในห้องก็จะมีการวาง สิบ บน รูดหน้าบนอย่างนี้นะคะ ถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเลขปักหลัก สิบ บน หก ตัวนะคะ ซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะ ถามว่าแบบต่อรอบมีไหม ก็มีบ้างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะ ส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งสองแบบให้กับเพื่อนๆดู ใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะอันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หรือแม้แต่ หนึ่งพัน อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตามมาด้วยเลขวิน แปด ตัวนั่นเองค่ะเลขวิน แปด ตัว มันจะมีทุนทั้งหมด ห้าสิบหก ตัวใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ สามสิบสี่ ค่ะ ฉะนั้นวิธีการลงทุนถ้าตัวละ ห้า นะคะ ก็จะทุนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ได้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ถ้าทุนตัวละ สิบ นะคะ จะทุนอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้มาที่ สามร้อยสี่สิบ นะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นกันนะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ เราก็จะเก็บกำไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ อย่างแอดมินเอามาให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ วินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี ห้า กับ แปด แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไงตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะ วิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ มีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้วันละเท่าไหร่ อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะ โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคำตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะโอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือ แทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะเรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ